สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนิสาพรบอนสีนะคะ วันนี้มีไม้สวยๆมาอัปเดตนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะทีละต้นว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีต้นนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะ ท้าวหิรัญพนาศูนย์ต้นนี้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ฟอร์มใหญ่ๆนะคะ ด้านนู้นเป็นราชินีเงินแสนค่ะ ราชินีเงินแสน สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แบ่งเป็นต้นนั้นนะ เป็นต้นไซส์ลูกนะคะ อันนี้เป็นต้นรุ่นพี่เขานะคะ โตขึ้นเขาจะใบแดงๆสดๆอะค่ะ แล้วก็กัดจุดขาวๆแบบนี้เลย ราชินีเงินแสนนะคะ ถัดมาด้านนี้นะคะ ชื่อว่าเป็นจังหวัดค่ะต้นนี้ จังหวัดหนองคายนะคะ ต้นนี้จังหวัดหนองคาย ใบกลมๆค่ะ ฟอร์มใหญ่ อันนี้กระถางห้านิ้วนะ กระถางห้านิ้ว จังหวัดหนองคายนะคะ ให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ค่ะ ต่อไปต้นนี้ชื่อนางสวาหะนะคะ นางสวาหะอยู่ตับรามเกียรติ์นะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นางสวาหะ แล้วก็มีอาจารย์จูนะคะ อาจารย์จูก็สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ตับขุนช้างขุนแผน ต้นนี้ชื่อตะวันชิงภพนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆ เห็นไหม ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ ตะวันชิงภพนะคะ ดำๆใหญ่ๆแบบนี้เลย ต้นนี้ให้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ สามร้อยแปดสิบบาท ตะวันชิงภพนะคะ สนใจต้นไหนสอบถามได้นะคะ โทรเข้ามาได้เลย ได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ นะคะ ห้าหนึ่งเก้า สี่เก้าแปดแปด นะคะ แอดไลน์ก็กด เอ่อ ค้นหาที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ตามเบอร์นี้เลย ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหนึ่งเก้า สี่เก้าแปดแปด นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ สอบถามตัวไหน แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ จะมีต่อไปตัวนี้ไม้ด่าง ยอดมงกุฎนะคะ ต้นนี้ อ่า ยอดมงกุฎด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ไม้ด่าง ยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎให้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะ อ่า ต่อไปดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีทรัพย์เจริญนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ ทรัพย์เจริญนะคะ ทรัพย์เจริญให้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะ ทรัพย์เจริญ อ่า อันนี้ยอดมงกุฎ มีอาจารย์คงค่ะ อาจารย์ อาจารย์คงนะคะ เป็นไม้ป้ายนะ อันนี้รอกัดสีนะคะ สนใจต้นไหนแคปมาสอบถามราคากันได้นะคะ ต้นนี้ธิดาสวรรค์ค่ะ นี่ธิดาสวรรค์นะคะ กำลังเริ่มกัดลวดลายแล้วนะจ๊ะ ธิดาสวรรค์ให้อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ธิดาสวรรค์ เมืองเชียงใหม่นะคะ ชายชน นายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นให้อยู่ที่ สามร้อยบาทนะจ๊ะ นายทองเหม็น ต้นนี้คือม่วงจรัสสกุลนะคะ ม่วงจรัสสกุล สองร้อยห้าสิบนะคะ ม่วงจรัสสกุล แล้วก็มีชายชนสวยๆ ป้ายแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ชายชนนะคะ ให้อยู่ที่ต้นละ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท อ่า แสงประภัสสรนะคะ สามร้อย ด้านนั้นจะเป็นสุชาดา นางสุชาดานะคะ นางรากสดจ้ะ นางรากสดมีอยู่สองกระถางนะ แล้วก็จะมีนพเก้านะคะ นพเก้าติดหน้าแดงๆแบบนี้เลยนะคะ นพเก้า นพเก้าให้อยู่ที่ห้าร้อยนะคะ ด้านนี้จะเป็นด่างเกยชัยค่ะ ด่างเกยชัยนะคะ ให้ต้นละห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ นี่ อันนี้เป็นจังหวัดเลยนะคะ จังหวัดเลย อันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ อันนี้เป็นดาวเหนือนะจ๊ะ นี่นะ ดาวเหนือ ส่วนต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะ เป็นกาบสีขาวนะคะ สวยมากนะคะ ต้นนี้เป็นบอนกาบสีขาวนะคะ เดี๋ยวขึ้นต้นแม่ไว้ให้ดูนะคะ มีชมพูทวีปจ้ะ ชมพูทวีปนะคะ มงคลปฐม นี่ฟอร์มประมาณนี้นะคะ มงคลปฐมนะ กระถางสี่นิ้วนะคะ มงคลปฐม ดูกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ตัวนี้ชื่อ เพชรราตรีนะคะ เพชรราตรี เพชรราตรีให้อยู่ต้นละสี่ร้อยนะจ๊ะ เพชรราตรีกำลังเริ่มกัดแล้วนะ เริ่มกัดสีกัดลายแล้วนะจ๊ะ นี่นะ เพชรราตรีนะคะ แล้วก็จะมีพญามนนะคะ พญามนให้ไปต้นละสองร้อยห้าสิบนะจ๊ะ พญามนนะคะ สอบถามกันได้นะ บางต้นหนูก็ยังไม่ได้บอกราคานะ ต้นนี้เพลินนาลานะคะ เพลินนาลา เพลินนาลาให้ที่ สามร้อยบาทนะคะ นี่ ส่วนด้านนี้เป็นทศกัณฐ์นะคะ โตขึ้นกัดสีแบบนี้เลยทศกัณฐ์นะจ๊ะ แบ่งปันกระถางละ อันนี้เริ่มกัดสีแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย เริ่มกัดสีแล้วนะ อันนี้หนูให้กระถางละสามร้อยบาท กระถางละสามร้อยบาทนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ สามร้อยบาทนี้เริ่มกัดสีแล้วนะ ใบนี้นะจ๊ะ ทศกัณฐ์สามร้อย อ่า ด้านนี้เป็นพันดาวนะคะ พันดาว พันดาวสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ พันดาว สอบถามได้นะคะ รับหลายๆต้นราคาคุยกันได้นะจ๊ะ สนใจตัวไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูอีกตู้หนึ่งนะคะ อ่ามาที่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าสุดรักนะจ๊ะ สุดรักอยู่กระถางห้านิ้วใหญ่ๆเลย สุดรักนะคะ ต้นนี้ให้อยู่ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะ มีชื่อว่าสุดรักค่ะ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เป็นไม้แยกหน่อ เพชรเจ็ดสีนะคะ ไม้แยกหน่อต้นนี้ให้อยู่ที่หกร้อยนะคะ อ่า มีนางรากสดค่ะ มีนางรากสดนะคะ มีพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมาน ด้านนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทอง เทพเทวฤทธิ์ค่ะ สองต้นนี้เทพเทวฤทธิ์นะจ๊ะ คุณหญิงนะคะ คุณหญิง ต้นนี้หริพุนชัยนะคะ ไม้เก่า ให้อยู่ที่สามร้อยนะคะ แล้วก็จะมีองค์หญิงทอฝันค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ด่างสวยๆแล้วนะคะ องค์หญิงทอฝัน นี่นะจ๊ะ องค์หญิงทอฝัน ให้อยู่ที่ต้นละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ อับสรสวรรค์ค่ะ อับสรสวรรค์หนูให้ไปต้นละสี่ร้อยนะคะ เหลือแค่ห้าต้นสุดท้ายนะ อับสรสวรรค์ใครสนใจ รีบทักไลน์มาได้เลยนะคะ อันนี้เท้าหิรันนะคะ เท้าหิรันพนาศูนย์ ป้ายแล้วนะ เปิดไปใหม่ก็ป้ายนะคะ เท้าหิรันอยู่สองต้นนะคะ เท้าหิรันให้ต้นละสี่ร้อยนะคะ ทศกัณฐ์พรหมพิมาน อันนี้ขุมทองนะคะ ขุมทอง ขุมทองต้นนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ธาตุบางแก้วนะคะ หน้าแดงๆแบบนี้เลยนะ ธาตุบางแก้วนะคะ ต้นนี้หนูให้ไปที่ เอ่อ เก้าร้อยบาท ธาตุบางแก้วนะคะ เก้าร้อยบาท อันนี้พรหมฤาษีนะคะ พรหมฤาษี พรหมฤาษีสามร้อยนะจ๊ะ ไม้แยกหน่อกระถางห้านิ้ว อ่า นั้นสีเทพารักษ์นะคะ ต่อมาก็จะเป็น ต้นนี้เป็นมุกดาหารนะคะ ไม้ป้ายจังหวัดมุกดาหาร มีอสงไขยนะคะ ตัวนี้เป็นศิลานักปราชญ์ ศิลานักปราชญ์ตัวนี้ รัตนสินนะคะ นายทองเหม็น นะจ๊ะ สอบถามราคากันได้จ้ะ พริกกับเกลือค่ะ ต้นนี้พริกกับเกลือ ขุนไกรนะคะ มีขุนไกร แล้วก็มีมหาดไทยนะคะ ต้นนี้มหาดไทยจ้ะ มหาดไทยไซส์นี้นะ ไซส์นี้ให้อยู่ที่ต้นละสองร้อยบาทนะจ๊ะ มหาดไทย ไซส์นี้นะคะ สองร้อยบาท แล้วก็จะมีเป็นพวก อ่า อันนี้สีถนนชัยนะคะ สีถนนชัย อันนี้มีสองต้นในกระถางนะคะ ใครสนใจทักมาได้นะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ยังไม่ได้แยก แล้วก็มีพวกลูกไม้นะคะ ใครสนใจลูกไม้ทักมาได้นะ ราคาเบาๆนะคะ อ่า อันนี้ตู้นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปนะคะ ค่ะ ทางด้านนี้นะจ๊ะก็จะเป็น เกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะ เมืองเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะ ให้อยู่ที่ต้นละ สองร้อยบาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะ กระถางละสองร้อยบาทนะจ๊ะ ถัดมาเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้ชินบัญชรนะคะ ชินบัญชร ชินบัญชรนะคะ ต้นนี้ให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้เป็นชายชนนะคะ ชายชนป้ายแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจสอบถามได้วุลอดใหม่มาแดงเลยนะคะ สอบถามได้นะคะ สนใจต้นไหนแอดไลน์มาได้นะคะ กดที่ค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์เนาะ แอดไลน์หรือโทรมาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ นะคะ ห้าหนึ่งเก้า สี่เก้าแปดแปด นะคะ Facebook นะคะ ชื่อ Nisa Nisaporn นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ไปติดตาม ดูที่ Facebook ก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวหนูแพลนไม้ให้ดูอีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะจ๊ะ สนใจต้นไหนแคปหน้าจอทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ นี่นะไม้สวยๆนะคะ สนใจต้นไหนแคปหน้าจอกันมาได้เลย ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะ ชื่อช่องนิสาพรบอนสีนะคะ เวลามีไม้ใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะจ๊ะ อ่า มีประมาณนี้นะคะ สนใจต้นไหนสอบถามได้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ แบ่งปันกันเลี้ยงนะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาท่านใดสนใจทักหาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ